ใดๆก็ตามที่ไปโหวต เรื่องของเงินดิจิตอลแน่นอนฮะต้องมีความผิดตามกฎหมายแน่นอนฮะจะต้องเป็นคนรับผิดชอบรอบนี้รัฐธรรมนูญฉบับนี้ ให้อำนาจปปช.ให้อำนาจผู้ตรวจการแผ่นดินนะครับให้อำนาจ คณะกรรมการการเลือกตั้ง ทำก็มีความผิดไม่ทำก็มีความผิดฐานหลอกลวงนะครับเกมนี้เงินดิจิทัลนะฮะไปทางไหนก็คุกแน่นอน สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจฮะก็คงจะเป็นเรื่องของ Digital Wallet นะครับ Digital Wallet กำลังเป็นประเด็นฮะ ซึ่งรัฐบาลยืนยันว่าจะต้องทำให้ได้ นะครับคราวนี้นะจุลพันธ์ก็บอกว่าจะมีการให้เงิน Digital Wallet เนี่ยไปทำการซื้อโทรศัพท์ iPhone ได้ด้วย
เขารู้เลยว่ามีเงินแจก แปลว่ารัฐบาลชุดนั้น อย่างอื่นทำไม่เป็น ไอ้ที่ยากๆทำไม่เป็นไอ้ที่ง่ายๆคือเอาเงินภาษีประชาชนเนี่ยไปแจก ฉะนั้นจำไว้นะครับคนที่มาเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่มาบริหารประเทศจะเป็น มหาเศรษฐีมาจากไหนมีเงินมากมายมาจากไหน เวลาเขาแจกเนี่ยเขาไม่ใช่เอาเงินเขาเองมาแจกนะครับ เราก็ควรจะเรียนรู้ด้วยความเจ็บปวดมาแล้วครับ ว่าในอดีตนั้นมีเศรษฐี ระดับ สากลเนี่ยมาเป็นนายกแล้วเนี่ยบอกว่าแจกโน่นแจกนี่ ทุกคนหลงดีใจนึกว่าถ้าเรามีเศรษฐีเป็นนายกก็ดีสิเพราะเขารวยเขารวยเขาก็แจกเงินสิ ไม่ใช่นะครับ เขาเอาเงินเรามาแจกเรา แล้วก็ไปสร้างความร่ำรวยกับกลุ่มที่อยู่ในอำนาจครับ เขารวยจากการที่เขาเอาเงินเรามาแจกเราแล้วก็ยึด ฐานอำนาจไว้แล้วเราก็เลือกเขากลับมาแล้วเขาก็มีโอกาสทำมาหากินจากการที่ใช้เงินของเราแจกเราเพื่อเลือกเขากลับมานั่นแหละครับ ดังนั้นบทเรียนนี้ มันชัดแล้วชัดขึ้นทุกทีครับ ก็จึงเป็นอีก บทเรียนอันเจ็บปวดว่าครั้งนี้ มัน จำเป็นจะต้อง ไม่กลายเป็นเหยื่อ
ประเด็นที่ต้องถกเถียงกันในวันนี้ก็คือว่า เอาตังมาแจกทำไมนะไม่ต้องการ เพราะว่ามันเหมือนกับไม่ได้แจกอยู่แล้วมันเป็นเอาภาษีอากรของประชาชนมาแจกประชาชนประชาชนก็ไม่ได้เรียกร้องต้องการเศรษฐกิจก็ไม่ได้วิกฤตเมื่อวานนี้ก็ร่ายยาวตัวเลขไปตั้งแต่ วันก่อนด้วยนะก่อนหน้า1วันตั้งแต่ตัวเลขธนาคารแห่งประเทศไทยตัวเลขสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติตัวเลข IMF ตัวเลขธนาคารโลก แล้วก็ เขาก็ยังเขาฟังเปล่าผมไม่รู้นะครับผมก็ทำรายการไปโดยไม่รู้ว่าจะมีใครไปบ้าง มีใครฟังบ้างมากน้อยแค่ไหนล่ะแต่ว่า ก็พูดไปแล้วนะว่า ประเทศไทยไม่ได้มีวิกฤตแต่ว่าเศรษฐกิจเติบโตช้าเหมือนกับหลายๆประเทศในโลกนี้แต่บางทีอาจจะดีกว่าเล็กน้อยแต่ก็ไม่ถึงกับดีก็ควรจะไปแก้ปัญหาตรงนั้นแต่กลับจะสร้างปัญหาด้วยการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยทั้งๆที่ ตังค์ไม่ค่อยจะมีนะ อันนี้ก็คือเป็นประเด็นความขัดสนทางวิชาการของรัฐบาลในพูดแบบเพราะที่สุดแล้วนะครับ นั้นประเด็นที่สื่อมวลชนจะต้องเถียงกันตอนนี้ก็คือว่าเอามาให้ทำไม นะ ไม่ได้อยากได้นะครับนั้นถ้าประชาชนเห็นด้วยกับผมก็คือว่าถ้าเกิดรัฐบาลทำแบบนี้เราก็ค้าน แล้วถ้าเกิดค้านไม่ไหวสู้ไม่ได้รัฐบาลอยากจะเอาเงินของเรามาแจกเราทำให้ประเทศชาติ เสียหายเนี่ย เราก็ไม่รับเพราะเราจะต้องช่วยประเทศชาติถ้าเกิดรัฐบาลเอามาให้ผม10,000 บาทเนี่ยแต่ผมมีสิทธินะเพราะผมมีรายได้ไม่ได้สูงขนาดที่รัฐบาลจะไม่ให้นะครับก็ผมก็ไม่รับถ้าเราทุกคนไม่รับ10,000 บาทนะคือถ้าพูดด้วยเหตุผล นะ แล้วรัฐบาลก็ยังไม่ฟังอยากจะใช้เงินแจกอยู่นั่นแหละนะครับซึ่งมันผิดนะครับ ถ้าจะทำอย่างนั้นเราก็ต้องประท้วงรัฐบาลด้วยกันไม่รับเงินใช่ไหมเป็นการต่อสู้อย่างสงบงดงาม ไม่ติดคุกไม่ถูกจับนะ เพราะว่า เอาตังค์มาเหรอไม่รับถ้าเกิดประชาชนทั้ง70ล้านคนซึ่งจะมีไม่ถึง70ล้านนะครับที่จะได้มีสิทธิ์ได้เงินเนี้ยสมมติว่า 50-60 ล้านคนเนี่ย มีสิทธิ์จะได้รับคนละหมื่นคนละหมื่นนะมัน500,000 กว่าล้าน แล้วประชาชนทั้งประเทศพร้อมใจกันบอกไม่รับอันนี้จะเป็นการ สอนนักการเมืองผู้ช่อฉนทางวิชาการ หรืออาจจะช่อฉนด้านอื่นนะครับให้รู้ว่าประชาชนฉลาดแล้วแต่ถ้าประชาชนยังรักอยู่ นะทั้งที่รู้ว่ามันไม่ดีนะ แล้วก็รู้ว่ามันไม่ดีจากทางรัฐและตัวเราเนี่ยก็อยู่กันไปนะครับ ผมก็จะกลายเป็นหนึ่งคนในประเทศไทย กับอีกผมเดาว่าอีกประมาณสัก อาจจะถึงแสนนะคนที่จะไม่รับเงินทั้งที่มีสิทธิ์เนี่ย ค่อยๆฟังไปแล้วกันอันนี้ไม่ใช่รายการที่จะปลุกระดมมวลชนนะครับแต่ จะปลุกให้คิดทางวิชาการว่าไม่ใช่ เราต้องขยันทำงานเราต้องเสียภาษีเราต้องป้องกันไม่ให้รัฐบาลทุจริตคอร์รัปชันทั้งนโยบายและการกระทำจริงๆนะช่วยไม่ให้นักการเมืองที่อ่อนประสบการณ์ต้องติดคุกโดยไม่จำเป็นนะ พวกมหาเศรษฐีทั้งหลายที่เขามีตังค์เยอะๆเนี่ย แล้วเขามาเป็นนักการเมืองเนี่ยที่จริงน่าจะขอบคุณถ้าเขาสุจริตใจแล้วก็ทำประโยชน์ให้กับสังคมแต่ว่าถ้าเขารวยแล้วยังไม่พอ เราก็ต้อง คัดค้านเขาทำไงให้เขากลับมาเป็นคนดีนี่วิธีต่อสู้ทางการเมืองด้วยสันติวิธีนะครับลองตามดูแล้วกันไม่รู้ประชาชน จะเข้าใจหรือจะทำอย่างที่ผม ทำอยู่คนเดียวหรือเปล่านะครับผมว่าต้องมีถึงถ้าได้ถึงล้านคนเนี่ยสุดยอดเลยนะครับคือมีสิทธิ์และไม่รับ10,000 บาท 10,000 บาทนะทำงานแป๊บเดียวก็ได้นะครับ จบปริญญาตรีเขาก็ได้ 17,000 18,000 กันแล้วนะครับตอนนี้เขาได้ 16,000 มั้ง 16,000 ถึง 17,000 นะครับปีหน้าก็จะขึ้นอีกนะครับ มันก็เรียนปริญญาตรีขยันเรียนขยันทำงาน 2-3 อย่าง เดือนหนึ่งมันต้องได้มากกว่าหมื่นนะครับ โอเคครับนี่ผมก็ขยันนะเดือนที่ได้ตั้ง 3-4 หมื่น <laughs> ขนาดแก่แล้วเนี่ยครับถ้าผมขี้เกียจถ้าผมขยันเขียนหนังสือปีหนึ่งอาจจะได้สักแสนสองแสนก็ได้เพราะฉะนั้นไม่เอานะ
ดำเนินโครงการดิจิทัลวอลเล็ตหลังจากที่ประชุมคณะรัฐมนตรีอนุมัติให้เดินหน้าโครงการครับและอาจจะมีการตั้งคณะอนุกรรมการขึ้นมาอีกหนึ่งคณะถ้าพบว่ามีประเด็นให้ต้องศึกษาวิเคราะห์การขับเคลื่อนนโยบายเพื่อให้เกิดความรอบคอบก่อนที่จะเสนอต่อรัฐบาลถือว่าเป็นหน้าที่ของปปช.ที่จะต้องเฝ้าระวังประเด็นสุ่มเสี่ยงที่จะเกิดการทุจริตนะครับและเมื่อมีการขับเคลื่อนนโยบายแล้วเกิดการทุจริตขึ้นปปช.ก็มีอำนาจในการตั้งเรื่องเพื่อที่จะตรวจสอบไต่สวนโดยไม่จำเป็นต้องมีผู้ร้องครับ
คือวันนี้มันก็มีเกี่ยวเรื่องนโยบายอันหนึ่งที่เขากำหนดเอาไว้ให้3หน่วยงานมาร่วมกันด้วยไม่ใช่เฉพาะปปช.อย่างเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นคณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดินคณะกรรมการกกต.รวมทั้งปปช.เนี่ยอาจจะร่วมกันหารือนะครับในประเด็นเนี่ยที่ถ้ามันเกิดความสุ่มเสี่ยงจริงๆนะครับ เพื่อว่าเสนอเรื่องไปยังรัฐมนตรีอันนี้จะเป็นบทบาทสำคัญของตามกฎหมายที่กำหนดเอาไว้นะครับอันนี้เป็นเพียงเชิงแนะนำไปก่อนเพราะว่าโครงการมันยังไม่เกิดขึ้นอะไร คือในหน้าที่อำนาจถ้ามันมีเรื่องการทุจริตเกิดขึ้นนะครับไม่ว่าจะมีผู้กล่าวหาเข้ามาหรือไม่ก็ตาม
คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาตินะครับก็ออกมายืนยันนะฮะว่ารอบนี้ไม่เหมือนเดิมนะ รอบนี้นะครับปปช.ก็มีนโยบาย นะครับที่จะมีการหารือกับองค์กรอิสระอย่างคณะกรรมการการเลือกตั้ง ผู้ตรวจการแผ่นดินนะครับเป็นการประชุมร่วมกันเพื่อไม่ให้เกิดความเสียหายและอาจจะมีการตั้งอนุกรรมการขึ้นมา ที่ผ่านมาคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ มีการตั้งอนุกรรมการขึ้นมาแล้วนะครับและอนุกรรมการที่ว่าและก็เป็นมติออกมาของปปช.ว่าการกระทำดังกล่าวเป็นการทุจริตเชิงนโยบาย ขัดต่อรัฐธรรมนูญขัดต่อพรบวินัยการเงินการคลังนะครับและก็จะต้องมีคนรับผิดชอบโดยเฉพาะเรื่องของพรบเงินตรานะครับที่ผิดกฎหมายอย่างสมบูรณ์ บางคนตั้งคำถามกับผมว่ามันเกิดอะไรขึ้น นะปปช.ออกมาพูดแบบนี้แถลงไปแล้วรอบนึงหลายรอบด้วยซ้ำไป นะครับผมเรียนหุ้นส่วนเกิดจากรัฐธรรมนูญพุทธศักราช 2560 เนี่ยได้เขียนไว้ว่าปปช.และองค์กรอิสระเนี่ยสามารถระงับยับยั้งได้ ถ้ายังฝ่าฝืนกระทำนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้ประเทศเกิดความเสียหายเหมือน การทุจริตจำนำข้าว นะครับ จึงสามารถให้องค์กรอิสระระงับยับยั้งได้ที่ผ่านมากลยุทธ์ของนักการเมืองพรรคการเมืองก็ทำยังไงนะในกรณีจำนำข้าวเขาก็ให้คนคนหนึ่งนะคนคนนั้นก็ชื่อบุญทรงเตลิยาภิรมย์ไปลงนามแทนนะครับ พอไปลงนามแทนข้าราชการทั้งหมด ที่เข้าร่วมก๊วนกับจำนำข้าวก็ติดคุกติดตารางถึง 45 ปี เอกชนที่เข้ามาเกี่ยวข้องก็ติดคุกติดตารางด้วยเช่นกัน แต่ผู้บงการผู้สั่งการไม่ติดคุกในระหว่างนี้ปลายปี 2567 นะครับงบประมาณ ที่ล่าช้าเนี่ยก็จะออกมาใช้ได้ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมเป็นต้นไป หน้าที่ขององค์กรอิสระไม่ว่าจะเป็นปปช.ไม่ว่าจะเป็นผู้ตรวจการแผ่นดินไม่ว่าจะเป็นคณะกรรมการการเลือกตั้ง นะก็มีหน้าที่ในการระงับยับยั้งถ้ายับยั้งไม่ฟังจะเริ่มกระบวนการก็สามารถดำเนินคดีเรียกว่าความผิดสำเร็จไปเรียบร้อยแล้ว นะครับแต่รัฐธรรมนูญรอบนี้นะครับแค่คิดจะทำแค่มีมติออกมาผ่านงบประมาณออกมาก็มีความผิดตามกฎหมาย <coughs> ซึ่งเงินรอบนี้ รัฐบาลก็จะไปเอาที่ธกส.นะครับอ้างว่าไม่ได้ยืมมาเป็นชั่วคราวไม่ได้มีการกู้ นะซึ่งจริงๆแล้วมันทำไม่ได้เลยทั้งผิดพรบวินัยการเงินการคลังนะครับผิดในเรื่องของรัฐธรรมนูญผิดในเรื่องของพรบเงินตราบางคนถามว่าทำไมเขาอยากทำอ่ะก็มันมีส่วนต่างแบ่งเป็น2ส่วนนะฮะส่วนที่1ส่วนต่างของซูเปอร์แอปที่เขาไม่ยอมใช้แอปเป๋าตังค์เพราะถ้าทำใหม่ก็จะมีส่วนต่างมากซึ่งใช้เงินมากถึง 13,000 ล้านบาทนะฮะซึ่งโอ้โหทำไมค่าแอปพลิเคชันของประเทศไทยเนี่ยนะของโครงการนี้มันแพงแพง แพงกว่าเป๋าตังค์ แพงกว่าแอปธนาคารที่มีทั่วโลกด้วยซ้ำไปนะซึ่งเป็นข้อสังเกตนะขณะเดียวกันส่วนต่างการแปลเงินนะส่วนละ 3% สมมติซื้อมา 3% เนี่ยจ่ายมา 3% ถูกหัก 3% เวลาแปลงจากเงินดิจิตอลมาเป็นเงินสดเนี่ยก็ถูกหักอีก 3% นะครับส่วนนี้ใครได้ประโยชน์นะครับว่าง่ายๆนักการเมืองตอนนี้สถานการณ์การรัฐประหารกำลังเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องก็เร่งที่จะเอางบประมาณออกมานะครับเพื่อใช้ให้ได้มากที่สุดนะซึ่งนักการเมืองไม่ว่าจะเป็นพรรคใดๆก็ตามที่ไปโหวต เรื่องของเงินดิจิทัลแน่นอนฮะต้องมีความผิดตามกฎหมายแน่นอนฮะจะต้องเป็นคนรับผิดชอบรอบนี้นะรัฐธรรมนูญฉบับนี้ ให้อำนาจปปช.ให้อำนาจผู้ตรวจการแผ่นดินนะครับให้อำนาจ คณะกรรมการการเลือกตั้ง ทำก็มีความผิดไม่ทำก็มีความผิดฐานหลอกลวงนะครับเกมนี้เงินดิจิทัลนะฮะไปทางไหนก็คุกแน่นอนขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานี ขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ประเทศสยามทั่วโลกขนานนามนครราชา มีองค์กษัตราปกป้องทรงครองนครจวบรัชสมัยสยามนามไทยรุ่งเรืองอมร สถิตสถาพร นครแห่งปูชนี ถวยราชบูชาองค์กษัตราสืบสันตติวงศ์ กษัตริย์ทุกพระองค์ทรงไว้ซึ่งบารมี พระผู้สืบสานคติยจารีตประเพณี ราชวงศ์จักรีเสวยราชสมบัติตามบัญญัติมนเทียนบานเถลิงองค์กษัตรา ราชาพระผู้ทรงบุญ ทรงครองไอศูนย์วิสุทธิดุจเทพอวตารสถิตบัลลังก์ทองแตรสังประโคมก้องบันดอกกังสดาน เนื้อแท่นสุบรรณ คติยะ สง่างาม ประนดลดกายพระศกทั่วไทยถวายพระพร มหาวชิราลงกรณ์เสด็จขึ้นครองเขตคาม สยามนามนี้แซ่ซองสดุดีมีกษัตริย์เจริญตาม ทั่วทุกเขตคามปิติยินดีไทยมีองค์กษัตรา เถลิงองค์กษัตรา ราชาพระผู้ทรงบุญ ทรงครองไอศูนย์วิสุทธิดุจเทพอวตาร สถิตบัลลังก์ทองแตรสังประโคมก้องบันดอกกังสดาน เหนือแท่นสุบรรณ คติยะ สง่างาม ประนดลดกายพระศกทั่วไทยถวายพระพร มหาวชิราลงกรณ์เสด็จขึ้นครองเขตคาม สยามนามนี้แซ่ซองสดุดีมีกษัตริย์เจริญตาม ทั่วทุกเขตคามปิติยินดีไทยมีองค์กษัตรา สยามนามนี้แซ่ซองสดุดีมีกษัตริย์เจริญตาม ทั่วทุกเขตคาม ปิติยินดี ไทยมีองค์กษัตรา ทรง พระเจริญ